สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมมิโอเลียนและรายการ Mustplay พาเล่นกันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปเล่นเกม Raziel Dungeon Arena กัน เป็นเกมที่ระบบการเล่นคล้ายกับ Diablo มากๆเลยนะครับ บอกเลยว่าภาพสวยมาก แล้วก็ skill ก็อลังการมากพอสมควรเลยเนาะ เกมนี้จะเป็นยังไงและมี gameplay เป็นยังไงบ้างนั้น เราไปดูพร้อมกันเลยนะครับ การเล่นหลักๆของเกมนี้ก็คือการลง dungeon การลง dungeon เกมนี้นะครับจะมีทั้งหมด สอง แบบก็คือจะเป็นการลง dungeon แบบ Gate of Shuttle Gate of Shuttle คือการลง dungeon เนื้อเรื่องที่จะมีเนื้อเรื่องของตัวละครต่างๆ ให้เราดูด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็น Dungeon Portal นะครับ จะเป็น dungeon ที่มี quest รองต่างๆอยู่ ซึ่งส่วนใหญ่ก็กำจัด monster นั่นแหละนะครับ แต่ว่ามันจะมี quest ให้เราทำเยอะมาก และมีอิสระในการเล่นมากกว่านะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดู Gate of Shuttle ก่อนว่ามันเป็นยังไงนะครับ อ่า Gate of Shuttle นะครับ ผมมาอยู่ทางซ้ายบนแล้วเนาะ ผมก็จะเข้า dungeon ไปนะครับ
God's aura will guide you to the right path.
อ่า ก็ จะมี dungeon ต่างๆให้เราเลือกนะครับ อย่างตอนนี้ผมเล่นถึง chapter สาม และอันที่ หก นะครับ Viper Lord อ่ะ ไปกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
The Gorlanders cut off the source of the monsters in the under the command of.
อ่า ก็จะ มีเนื้อเรื่องให้เราดูด้วยนะ ครับ เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยเนาะ
It's over!
ถ้าอ่านได้นี่ผมบอกเลยว่าเนื้อเรื่องมันมันมากเลยนะครับ
What? But
แต่เพื่อไม่เป็นการเสีย เวลาเนาะผมขออนุญาตข้ามเนื้อเรื่อง
we'll win. The Gorlanders are back.
นะครับแล้วก็ลงมาใน dungeon เนื้อเรื่องแล้วนะครับ
Courage. I'd say you admire her delicate snake skin even more.
ทีนี้เราจะ รู้ได้ไงว่าเป้าหมายเราอยู่ไหน ให้เพื่อนๆ ดูที่ map นะครับ ทางขวาบนอ่ะจิ้มไปเลยนะครับ มันก็จะมีวงแดงๆอยู่ ไอ้วงแดงๆที่มันเรื่อยๆอยู่นะครับ มันคือเป้าหมายของเรานะครับ เราจะไปเลยตรงๆก็ได้ หรือจะสำรวจรอบๆ map ก่อนแล้วค่อยไปก็ได้นะครับ ยังไงก็ได้ แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องรู้ก่อนเลยก็คือ มุมมองต่างๆเนี่ยเรามองได้แต่มุมมองนี้เท่านั้น เราหันซ้ายหันขวาหรือว่าเงยหน้าขึ้นไม่ได้นะ ได้แค่นี้จริงๆนะครับ ดังนั้นมันก็จะมีปัญหานิดหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยเล่นเกม Diablo มาก่อน เพราะแบบก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมุมมองอย่างนี้มันไม่ค่อยถนัด แล้วถ้าศัตรูมาจากข้างล่างทำยังไง มันแบบมันจะเข้าถึงตัวเราเร็วมากเลยนะ ผมบอกเลยว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติมากเลยนะครับ เราจะต้องค่อยๆเล่นค่อยๆสำรวจไปนะครับ ถ้าเกิดเดินมั่วๆเนี่ยก็อาจจะตายได้ มีทางแยกสองทางสองทางให้อ่าเห็นไหมมี monster ผมก็ออกมาแล้วก็ไล่ skill ใส่ คือนักเวทมันดีตรงที่มันโจมตีแรงนะครับ แต่มันก็จะบางมากๆด้วยนะ
Accept the punishment of the gods!
นี่ นี่ โอ้โห โอ้ นี่มัน skill แบบ คือศัตรูเข้ามาก็โดนนะครับ อารมณ์แบบก่อกำแพงได้สบายๆ ไม่ให้ศัตรูเข้ามานะครับ อันนี้ผมก็จะ
You're frozen!
นี่สาดไปเลย ใช้นี้ต่อ น่าจะยังไม่เจอบอสแหละ โอเค โอ้ มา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 โอเค เนี่ยตัวนี้มันดีนะครับ เพราะว่ามันโจมตีได้รุนแรงมากๆเลย ผมจะเปลี่ยนไปใช้อีกตัวหนึ่งบ้าง
I'll support you.
ตัวแท้งนะครับ อ่า ตัวนี้จะเน้นสายฟ้าเนาะ แรงนะครับ แต่ว่ากว่าจะสายฟ้ามันจะลงมาได้เนี่ย ถ้าเกิดศัตรูเคลื่อนที่เร็วๆนี่มันก็หลบได้ถูกไหมอ่า ดังนั้นเนี่ย คือแต่ตัวนี้มันหนามากนะครับ มี buff เพิ่มพลังโจมตีอะไรอีกด้วยเนาะ ดังนั้นเป็นตัวละครหนึ่งที่สมดุลมากๆเลยนะครับ อ่า ผมจะเปลี่ยนตัวเป็นนักเวทดีกว่า โอ้โอ้ศัตรูเยอะ อ่า อันนี้ไปเลยเป็นหมู่คณะ อันนี้บอส ก็ไล่ skill ที่สี่ แต่ skill ที่สี่มันช้านะครับ นี่ต้องระวังนิดนึง ช้าแต่มีประโยชน์มาก ดังนั้นก็ต้องหาตำแหน่งในการร่ายดีๆ แล้วมันจะได้ประโยชน์สูงสุด อ่ะ Silver Chest เห็น Silver Chest ไหมครับ นั่นแหละคือกล่องสมบัตินะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องดูดีก่อน อ้าวมี Bronze Chest ด้วยเหรอ ดีแฮะ เปิดเลยนะครับ พวกนี้ถ้าเจอแล้วเปิดไปเลยนะครับ บอกเลยว่ามีของดีๆเยอะนะ แต่เราจะเจอบอสก่อนหรือเปล่า งั้นเดี๋ยวเราค่อยมาเปิดนะครับ เราจะไปลุยบอสก่อนนะ นี่ ไล่ skill ที่สี่ ไล่ skill ที่สาม หยุดไว้นั่นแหละ
What? Inside magic?
แล้วก็ไล่ skill ที่หนึ่งไป ตายยัง โอเคตายหนึ่ง
Insiders.
เหลืออีกหนึ่ง เหลืออีกหนึ่งน่าจะเป็นบอส
Unbelievable. A creation of madness from a thousand years ago.
อ่า Toxic Lord นะครับ ผมจะไล่ skill ที่สามโอ้ต้องหลบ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 ผมจะไล่ skill ที่สามไปก่อน แล้วก็ไล่ skill ที่สี่ แล้วก็ไล่ skill ที่สองรัวๆไปเลย โอ้มันอึดนะเนี่ย อึดเหมือนกันนะ ผมจะไล่ skill ที่สามไปอีกทีหนึ่ง แล้วก็ไล่ skill ที่หนึ่ง แล้วก็ไล่ skill ที่สองรัวๆ เรียบร้อย บอสตายแล้วนะครับ เนี่ย skill มันต้องมี step นิดนึงนะครับ
Praise the gods for granting that illusion was probably Augustine,
อ่าเรียบร้อย
king of ancient Torian.
ทีนี้เราจะออกเลยก็ได้หรือจะสำรวจก่อนก็ได้
The insiders were from that era too.
อย่างในที่นี้ผมจะสำรวจต่อนิดนึง
But the insiders were burned into ashes in Erase.
เผื่อมีกล่อง สมบัติ นะครับ จริงๆผมเจอบรอนกับ silver แล้วผมเคยเจอ gold ด้วยนะ แต่ไม่รู้ผมจะเจอที่ด่านนี้ป่ะนะ ต้องลองดูก่อนนะครับ เปิดแผนที่ดู โอเคหมดแล้ว อันนี้ก็คือมันเป็นเส้นทางตรงๆเลยนะครับ บางแบบนี่ใหญ่มากนะ แบบสำรวจได้เต็มที่เลย อ่านี้ผมก็จะขอออกแล้วนะครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรแล้วเนาะ โอเค ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Portal กันบ้างดีกว่านะครับ คือ Portal เนี่ยมันจะเป็น dungeon แยกออกมานะครับ เอาไว้สำหรับทำ quest รองต่างๆอะเนาะ ซึ่งเราสามารถสำรวจมันได้เยอะแยะเลย คือมันจะอิสระกว่า dungeon ในเรื่องมากๆนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองไปอันนี้ก่อน Outskirt นะครับ อ่าแล้วก็มาถึง dungeon Portal แล้วนะครับ ทางซ้ายมันก็จะมีบอกเนาะมี quest อะไรอีก เนี่ย Found and Activate a Lighthouse นะครับ
Faith will guide you.
แล้วก็มี Legend Point อะไรเงี้ยเนาะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางก็เจอ monster นะ ก็สู้ๆไปเลยนะครับ เนี่ยมันจะอิสระกว่านะครับ เพราะมันมี เพราะจริงๆมันต้องมีสถานีรับ quest ด้วยนะ คือมันมีความอิสระกว่าเยอะมากๆนะครับ เพราะว่ามันต้องมีสถานีรับ quest ด้วยเนาะ ซึ่งเราก็ต้องรับ quest จาก เอ็น พี ซี ในในด่านนี้นะ ไม่ใช่รับ quest จากข้างนอกนะครับ ต้องรับ quest จากในนี้นะ ผมสลับตัวดีกว่า รู้สึก monster มันประชิดตัวเร็วมากเลย นี่ ทุบ ทุบ มันมีอะไรให้สำรวจเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองดูก่อนดิ ตรงนี้ map นะ น่าจะไปทางซ้ายล่างนะ ไป Storm Hill ดีกว่าเลเวลสิบเจ็ดนะครับ โอ้ยนี่ไงเห็นไหม พอมันอยู่ในมุมอับปุ๊บนี่บางทีผมไม่เห็นแล้วผมก็พุ่งไปหาพวกมันนะนะ ดังนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะครับ อ่า นี่นี่มี monster ตุ๊บนี่ ท่านี้กว้างมากนะครับ บอกเลยว่าไม่ควรเอาออกมีประโยชน์มากๆเนาะ อ่าโอเค ตรงนี้มี monster แล้วก็ไป map อื่นได้ด้วยนะครับ มา อ่าเราเข้ามาสู่ map อื่นแล้วนะครับ พอเข้ามาสู่ map อื่นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคือ portal เนาะ อันนี้ portal activate นะครับ ก็คืออีกหน่อยเราก็ warp มาที่นี่ได้แล้วเนาะ ตอนแรกเรา warp มาไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ activate มันนะ สิ่งที่จะได้ก็คือมี quest ใหม่ด้วยเนี่ย High Quality เนี่ยเราก็ accept quest ไปนะครับ เสร็จแล้วก็ดูว่าเขาให้ทำอะไร Defeat Skeleton Warrior สองตัวแล้วก็ Xeno Sorcerer นะครับ อ่า มันจะมีจุดแดงๆบอกเหมือนใน quest เนื้อเรื่องเลยนะครับ แต่เนี้ยเป็น quest รองเนาะ อ่า อยู่ตรงนี้งั้นก็น่าจะง่ายแล้วแหละอุ้ยอุ้ย monster เยอะ โอเค ผมจะเปลี่ยนเป็นตัวแท้งดีกว่า รู้สึกมันน่าจะลุยง่ายกว่านะครับ เพราะ monster ขึ้นมันเข้าถึงตัวได้ง่ายมากๆเลยเนาะ นี่ อึ๊บ อันนั้น Xeno Sorcerer โอเคผ่านแล้วนะครับ เนี่ยถ้าผ่านแล้วเราก็ได้รางวัลมาเลยนะ ไม่ต้องแบบกลับไปอะนะ ไม่ต้องกลับไปคุยกับ เอ็น พี ซี นะ มันได้รางวัลเลยนะครับ ทีนี้เราก็ดูต่อว่า เอ็น พี ซี Quest คนต่อไปอยู่ไหน ก็หาเครื่องหมายตกใจนะครับ เดี๋ยวผมไปรับ quest นิดนึงก็เดี๋ยวออกดีกว่า เพราะว่าไอ้พวกนี้มันทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ว่างๆก็มาทำอะไรเงี้ยทำ quest เรื่องเสร็จนะครับ นี่ อันนี้ก็ Lighthouse นะครับ ไม่น่ามีอะไรเนาะ อันนี้ที่รับ quest นะครับ แต่น่าจะมีมอนอยู่ว่าแล้ว นี่ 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 โอเค เอลิ quest โอเค ไหนรับสิ ก็ส่วนใหญ่ก็ฆ่า monster ใน map นะครับ ส่วนใหญ่อะเนาะ อันนี้ อ่า Hellhound อีกตัวหนึ่งโอเค ตรงนี้แหละ เรียบร้อย quest ผ่านแล้วนะครับ นี่แค่เนี้ยนะครับ แล้วก็อาจจะรับ quest ต่อเลยก็ได้นะ เนี่ย ถ้าเกิด เนี่ย บางคนมันมี quest ต่อให้เรารับด้วยนะ โอเค ผมจะ ผมจะหยุด quest ไว้ที่ ผมจะหยุด quest ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วไปดูส่วนอื่นกันบ้างดีกว่าว่าในเกมนี้มันมีรายละเอียดอย่างอื่นอะไรบ้างนะครับ ดังนั้นรายละเอียดหลักๆสำหรับ dungeon เกมนี้จะมีอยู่สองอันคือ dungeon ในเรื่องแล้วก็ dungeon quest รองเนาะ อ่า โอเค ผมจะออกแล้วนะครับ รายละเอียดต่อมาที่น่าสนใจนะครับสำหรับเกมนี้ก็คือในส่วนของตัวละครนั่นเองอะเนาะ อ่า เราจะมาดูทีละอันนะว่าจะมีอยู่ห้าอันนะครับ อันแรกก็คือ deploy deploy ก็คือตัวละครนะครับ จริงๆมันมีตัวละครอื่นๆด้วยนะ แต่ตอนนี้ผมปลดล็อกมาใช้แค่สองตัวนะครับ เนี่ยจริงๆมันมีนักธนูอะไรอย่างนี้ด้วยเนาะวิวแซกอะไรเงี้ย แต่ผมยังไม่ปลดล็อกมานะครับ ซึ่งในการลง dungeon แต่ละครั้งเราสามารถพาตัวละครไปด้วยได้สองตัวนะ ก็อันต่อมาจะเป็น talent นะครับ talent ก็คือพรสวรรค์ อารมณ์แบบอัพค่า status หรือว่า skill ต่างๆ ผ่านทาง เออเขาเรียกว่า map นะครับ ผ่านทาง map talent อ่ะเนาะ อ่า จริงๆเราจะอัพเองก็ได้นะ หรือจะ auto add ก็ได้นะครับ เนี่ยถ้า auto add เนี่ย มันก็จะมีสายกำหนดไว้ให้ว่าแบบสายนี้ต้องอัพอย่างนี้นะ อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยผมก็จะใช้แบบอย่างนี้ไปเลยดีกว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยถนัดไง อ่า โอเค ผมก็จริงๆผมอัพไปแล้วบางส่วนนะครับ ผมก็จะอัพต่อเป็น continue to use นะครับ นี่ผมก็จะอัพต่อให้เลยเท่าที่อัพได้นะครับไบสันก็มีเหมือนกันนะ อ่า ก็ auto add ไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อย มันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ แล้วก็มี skill ดีๆใช้มากขึ้นด้วยเนาะ อันที่สามจะเป็นเกียร์นะครับ เกียร์ ก็คืออุปกรณ์สวมใส่
Don't worry, the gods will protect us.
นั่นแหละเนาะ ซึ่งอุปกรณ์สวมใส่พวกนี้จะทำให้ตัวละครของเราเท่มากขึ้น ที่สำคัญคือ ถ้าเราเปลี่ยนอุปกรณ์เนี่ย รูปลักษณ์ภายนอกตัวละครจะเปลี่ยนไปด้วยนะ อ่าผมยกตัวอย่างเช่นผมเปลี่ยนไม้เท้า ดูนี่ครับ ตอนนี้มันเป็นสีม่วงนะ ถ้าผมเปลี่ยน อ่า ไม้เท้ากลายเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ อ่า แล้วถ้าผมเปลี่ยนชุดเกราะล่ะ อ่า ชุดเกราะก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเปลี่ยนอุปกรณ์มันจะทำให้รูปลักษณ์ภายนอกของตัวละครเราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ ดังนั้นถ้าอยากได้อุปกรณ์สวยๆงามๆเท่ๆมาใส่ก็ต้องขยันหากันนิดนึงนะครับ ขยันลง dungeon นะเนาะ ต่อไปก็จะเป็น skill นะครับ ถือเป็น หนึ่งจุดเด่นของเกมนี้
Don't worry, the gods will protect us.
เลยนะ skill เกมนี้มีเยอะมากนะครับ อย่างตอนเนี้ยผมมีอยู่สี่ skill ถูกไหม แล้วในสี่ช่องเนี้ยมันมี skill ให้เราปลดล็อกอีกนะ ซึ่งมันแล้วแต่เลเวลด้วยนะครับ อย่างเนี้ย ตอนนี้มันมีอยู่สาม แต่ว่ามันปลดล็อกมาใช้แค่หนึ่ง อันนี้ก็คืออันนี้เนาะ ก็จะมี Ice Blockade อีกอันหนึ่งนะครับ สามารถสลับใช้ได้แล้วอัปเกรดได้เหมือนกัน คือบางคนอาจจะคิดว่า skill พวกเนี้ยมันก็จะต้องมี skill ที่ดีที่สุดถูกไหมเซตให้อะไรให้เสร็จแล้วก็ผ่าน dungeon ได้ทุก dungeon แต่มันก็ไม่เสมอไป บาง dungeon มันมีทางยกระดับอะไรพวกนี้ซึ่งมันก็ใช้ skill บางอันลำบากนะครับ ดังนั้นเราก็ควรจะจัดเซต skill ให้มันเหมาะกับ dungeon นั้นๆก็จะดีกว่านะครับ บางทีก็ผสมผสานกันมั่วๆอาจจะได้ meta ใหม่เฉพาะตัวของเราขึ้นมาก็ได้เนาะ ระบบเพชรนะครับ ใครจะไปนึกว่าเกมแบบนี้จะมีระบบเพชรด้วยเนาะ อ่าระบบเพชรก็คือสัตว์เลี้ยงที่จะคอยเดินตามเรานะครับ คือมันไม่ได้เดินตามเราอย่างเดียวนะ สัตว์เลี้ยงพวกนี้มันสามารถไล่ skill ใส่ศัตรูแล้วก็สามารถเพิ่มค่า status ให้กับตัวละครเราได้ด้วย เราสามารถจัดทีมได้ด้วยนะ จัดทีม จัดทีมสัตว์เลี้ยงลงไปได้ด้วยนะครับ อย่างเนี้ยผมจะเติมกินมูมูลงไป แล้วก็เติม White Head Sea Eagle มาด้วย เนี่ยเราจัดทีมสัตว์เลี้ยงลงไปได้นะครับ แต่ก็น่าจะมีอยู่ตัวเดียวแหละที่เดินตามเรานะครับ แต่ว่าพวกค่า status โบนัสอะไรต่างๆเนี่ยจะให้ตัวละครเราหมดเลย ดังนั้นยิ่งมีสัตว์เลี้ยงเทพๆตัวละครเราก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปด้วยนะครับ จากค่า status ที่มันมอบให้นะ เกมมือถือคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่ามันต้องมีกาชานะครับ ซึ่งเกมนี้มันก็มีกาชาเหมือนกันนะ โดยจะมาในรูปแบบของ casket นะครับ เนี่ยขวาบนนะครับจะมีคำว่า casket อยู่ จิ้มเข้าไป มันจะมีอยู่สองอันนะครับ ก็คือจะเป็นเพชรกับ costume ถ้าเป็นเพชรก็จะเป็นกาชาที่กดเกี่ยวกับเพชรล้วนๆเลย จะมีแต่แบบเพชรเทพๆมาให้เรากดนะครับ แล้วก็จะมีพวกอาหารสัตว์ด้วยเนาะ แต่ทีเนี้ยมันจะใช้เพชรสีแดงในการกดนะครับในขณะที่ costume เนี่ยก็จะมี costume สวยๆให้เราใส่เต็มไปหมด แต่จะต้องใช้เพชรสีเขียว มาใช้เพชรต่างกันนะครับ ดังนั้นเวลาจะเติมเงินหรือว่าจะซื้ออะไรสักอย่างเนี่ยต้องดูดีๆนะว่าเราอยากจะกดอะไร แล้วก็จะต้องซื้อเพชรสีอะไรเนาะ ศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ อันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่ามันแยกเพชรนะ ในส่วนของการ setting นะครับ การ setting เนี่ย ให้เรามาดูที่ไอคอนขวาล่างนะครับ ที่เป็นเมนูแล้วก็ setting เนาะ อ่า ส่วนใหญ่ที่เราจะมีปัญหากันคือกราฟิกนะครับ เซตที่กราฟิกนะ ทีเนี้ยที่กราฟิกเนี่ย ถ้าเกิดเราจิ้มที่ Ultimate Cinematic หรือ Balance เนี่ย เราจะไม่สามารถปรับอย่างอื่นได้เลย มันจะถือว่าเราจะเลือกตามที่มันปรับให้ทั้งหมด เราไม่สามารถแยกอะไรมาได้นะครับ ถ้าต้องการปรับเองให้เลือกที่ Custom และเนี่ยพอเลือกที่ Custom ปุ๊บ เราก็จะสามารถปรับอะไรตามใจเราได้เลยนะครับ ในเกมมีกิจกรรมต่างๆด้วยนะครับ ก็คือช่วงนี้เกมมันเปิดใหม่เนาะ ดังนั้นก็จะมีกิจกรรมต่างๆมากมาย เนี่ยถ้าไปดูที่อีเวนต์นะครับ ก็จะมีกิจกรรม login นะ มี สามสิบ วันแล้วก็ แปด วัน ถ้า แปด วันก็จะแจกหนักหน่อย ถ้า สามสิบ วันก็จะค่อยๆแจกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าแล้วก็จะมี Daily Online ด้วยก็คือออนไลน์ครบตามระยะเวลาที่กำหนดในแต่ละวัน แล้วก็จะมี Shard Exchange นะครับ อันต่อมาก็จะเป็น Adventure นะครับ เป็นการทำภารกิจในแต่ละวัน ก็คืออารมณ์กิจกรรม เจ็ด วันนั่นแหละ เหมือนเกมอื่นๆนะครับ กิจกรรม เจ็ด วันอะไรเงี้ย แล้วก็แจกของหนักๆนะครับ ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ By Maple Fall นะครับ เป็น costume นะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆอยากได้ costume เท่ๆอย่าง Maple Fall เนี่ย เพื่อนๆก็ต้องมาขยันเข้ามาทำกิจกรรมกันหน่อยนะครับ สรุปสำหรับเกม Raziel Dungeon Arena นะครับ เป็นเกม Action RPG สไตล์ Diablo ที่ผมคิดว่าสนุกและภาพสวยมากๆเลยนะครับ ระบบการเล่นก็ไม่ยากเลยเนาะ บังคับตัวละครไปในแผนที่ต่างๆ แล้วกำจัด monster ให้หมดแบบก็เท่านั้นเองนะครับ แถม dungeon เนี่ยมีทั้งสองแบบ มีทั้ง dungeon เนื้อเรื่องที่เราจะได้ดื่มด่ำไปกับเนื้อเรื่องในเกมนี้กับ dungeon แบบ portal ที่เราสามารถไปทำ quest รองต่างๆในเกมได้อย่างอิสระ บอกเลยว่าเกมนี้น่าจะถูกใจสาวก Diablo เป็นอย่างมาก ที่สำคัญคือระบบในเกมนี้มีความหลากหลายมาก ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวละครที่มีให้เราเลือกเล่นได้อย่างหลากหลาย แล้วก็ระบบเกียร์หรืออุปกรณ์สวมใส่ ซึ่งรูปลักษณ์ภายนอกตัวละครของเราเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามอุปกรณ์ที่เราใส่ อีกทั้งยังมี skill อีกมากมายให้เราเลือกอัพแล้วก็เลือกใช้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเพชร เพชรเนี่ยก็คือมันจะช่วยเสริมค่า status ให้กับตัวละครของเราอย่างมากเลยนะครับ ยิ่งเพชรระดับสูงก็จะยิ่งเสริมค่า status ที่ดีมากขึ้น ทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นด้วยนะครับ ความหลากหลายเหล่านี้ทำให้เราเล่นเกมนี้สนุกมากขึ้นนะครับ อีกทั้งยังมี casket เอาไว้หา costume แล้วก็เพชรดีๆมาใช้ด้วย ในวันนี้ผมมิโอเลียนและรายการ mustplay พาเล่นก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับ ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube ของ mustplay ไว้ด้วยนะครับ ติดตามคลิปเกมใหม่ๆได้จาก YouTube ของช่องเลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปอ่านบทความในเว็บ mustplay ด้วยนะครับ ผมเขียนรายละเอียดเอาไว้อย่างละเอียดแล้วนะครับ แล้วก็มีภาพประกอบด้วยนะ ภาพประกอบนี่บอกเลยว่าสวยมากๆนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ mustplay ซึ่งเป็นเพจ Facebook ด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารเกมมือถือใหม่ๆได้จากที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ